โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกคลิปหนึ่ง แต่ว่าวันนี้นะ ไปสายเหนือแล้วกัน นะ ไปสายเหนือ ไปทางลำพูนเลย นะสำหรับ เหรียญนี้นี่ก็ คือที่เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนี่นะ ก็เพราะว่า นะครับ เป็นเหรียญที่ พิเศษหน่อย พิเศษหน่อย นะ แล้วก็เป็นเหรียญพื้นที่ ที่คนพื้นที่ก็คงหากัน แล้วตอนนี้มันก็อายุก็30กว่าปีแล้วล่ะ คือถ้าเป็นวัยหนุ่มๆวัย30กว่าก็คงเพิ่งเกิด แต่เหรียญนี้เกิดแล้ว นะครับ เป็นเหรียญของพระครูบาชัยยะ นะครูบาชัยยะ นะครับ คือที่สำคัญคือเหรียญนี้เนี่ยมันมีเกจิ หลายท่านนะครับ ที่ได้ปลุกเสกรุ่นนี้นะ คือท่านก็จะมีรุ่น1รุ่น2รุ่น3นะรุ่น80 ปี81 82นี่8นี่82 81 80 81 80คือรุ่นแรกๆเนี่ยท่านอาจจะปลุกเสกด้วยตัวท่านเอง แต่พอมาเป็นรุ่นนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับ นี่นะข้อมูลที่ผมพอมีนะถูกผิดยังไงก็เพื่อนๆก็ไปหาดู ก็จะมี ครูบาอินนะ ครูบาดวงดีนะครับ ซึ่งสองท่านที่พูดมานี่ก็ถือว่า เก่งนะ เป็นพระที่เก่งนะท่านปลุกเสกพระที่อย่างครูบาอินนี่ก็ไม่ธรรมดา นะไม่ธรรมดา ที่ผมเคยเอาเหรียญท่านเขาเรียกเหรียญปลอดภัยอ่ะปี2540อ่ะที่ท่านปลุกเสกแล้วก็โอ้โห นะ มีวาระการปลุกเสกที่เพื่อนยังไม่เข้าไปดูก็เข้าไปดู นะครับ อันนั้นก็ดี อันนั้นก็สุดยอดเหรียญปลอดภัยคือ โดยเฉพาะท่านครูบาอินเนี่ย ท่านก็เป็น เกจิที่ นะที่เก่งอ่ะ เอาว่าเก่งนะแล้วกันปลุกเสกพระมาก็ไม่ด้อยกว่าเกจิท่านอื่นๆเนี่ยนะครับ แต่ก่อนจะเข้าไปคุยดูรายละเอียดเหรียญนะครับ ก็เรามาคุยกัน วันก่อนผมพูดถึงเรื่องของ แนวโน้มราคาทองคำแนวโน้มของสงคราม นะครับ คือเพื่อนๆต้อง นะ ต้องคิดตามผมนะ บางอย่างเนี่ยบางทีเราคาดไม่ถึงหรอก คาดไม่ถึงหรอก เพราะอะไร มันจะเกิดเหตุอะไรหรือยังไงเนี่ยนะ บางทีเนี่ย ขนาดภัยธรรมชาติอย่างเงี้ย นะครับ ภัยธรรมชาติอย่างเงี้ย เวลามันเกิดมันก็ไม่ได้เตือนบางทีเราเตือนก็บางทีมันทำเอาอะไรไม่ทัน นะเอาอะไรไม่ทัน ฉะนั้นเนี่ยนะครับ ทุกคนเนี่ยนะ จะต้องมีสติจะต้องมีข้อมูลจะต้องหมั่นศึก คือพยายาม อย่าอยู่นิ่งๆอ่ะบางทีเราอยู่นิ่งๆแล้วเราไม่รู้ข้อมูลอะไรเลยเนี่ยนะ มันก็จะทำให้เรา อาจจะ สูญเสียอะไรไปได้หลายอย่าง นะครับ ฉะนั้นเนี่ยการดูข้อมูลเนี่ยการเสพสื่อเนี่ย นะมันเป็นสิ่งสำคัญนะเพื่อนๆท่านจะดูอย่างที่มันบางอย่างเนี่ยมันไม่มีสาระมันไม่มี นะครับไม่มีเหตุไม่มีอะไรก็ นะ ก็อย่าไปดูมันนะ มาดูหนึ่งข่าวบางข่าวที่มันเกี่ยวกับภัยธรรมชาติอย่างเงี้ย บางทีเขาพยากรณ์อากาศเดี๋ยวนี้มันแม่นนะ ลักษณะการพยากรณ์อากาศนี่แม่น นะกรมอุตุทุกวันนี้มันแม่นเพราะอะไรเทคโนโลยีมันสูงขึ้น ถ้าย้อนไปเมื่อ 20-30 ปีก่อนเพื่อนจะจำได้ว่าโห กรมอุตุ พูดอะไรมามันไม่ตรงกับความเป็นจริงอ่ะ เพราะอะไรอันนั้นเราก็ต้องยอมรับว่าระบบ เขาเรียกว่าไอ้เทคโนโลยีมันยัง ไม่ทันสมัยแต่เดี๋ยวนี้มัน แหมเพื่อนๆเอ้ยมันไปไกลแล้วล่ะนะเพราะอะไรเพราะไม่มีดาวเทียม นะเพราะมีดาวเทียมลอยอยู่บนฟ้าน่านฟ้าบ้านเราเนี่ยนะดาวเทียมบ้านเราก็มีของเราเองก็มี ของประเทศเรา ก็ขึ้นลอยอยู่น่านฟ้าพอมันจะมีพายุพอมันจะ มีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่มันเกี่ยวกับฝนเกี่ยวกับ พวก พายุต่างๆเนี่ยเขาก็ได้ มองเห็นหมดอ่ะแล้วเขาก็ส่งลงมาให้ ศูนย์พยากรณ์อากาศเป็นคนบอกประชาชนเตือนภัยว่าเอ้ยวันนี้พายุตรงนี้จะเข้ากี่ชั่วโมงเข้าตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นนะครับ เราก็ต้องศึกษานะเราก็ต้องดูข้อมูล เพราะเดี๋ยวนี้มันมีความแม่นยำสูงมากเราจะได้เตรียมตัวไงถ้าท่านอยู่ในต่างจังหวัดอยู่ในพื้นที่เสี่ยงอย่างเงี้ย โอ้โหเดี๋ยวนี้มันแรงนะผมเห็นสังเกตเห็นว่า ความรุนแรงมันสูงอะ ความรุนแรงของพายุฤดูร้อนเนี่ยสมัยผมเด็กๆเนี่ยผมว่ามันก็ยังไม่ได้ รุนแรงป่านนี้นะเดี๋ยวนี้มันรุนแรงมันเหมือนเป็นพายุไต้ฝุ่นไปเหมือนกันเราเห็นแต่ภาพข่าวของต่างประเทศเขาไง ต่างประเทศเวลาโอ้ยไต้หวันอย่างนี้หรือว่าฮ่องกงหรือต่างประเทศน่ะ เวลาพายุมันเข้าทีมันก็โอ้โหความแรงของลมไต้ฝุ่นน่ะมันเห็นแต่ประเทศอื่น แต่เดี๋ยวนี้นะมันมาถึงเมืองไทยแล้วล่ะ นะครับแรงแรงแล้วแบบดูดิความเสียหายเกิด ความเสียหายเกิดทันทีบ้านหลังคาปลิวโหคุณคิดดูดิ ก่อนที่เราจะทำบ้านขึ้นมาหลังหนึ่งนะก่อนที่เราจะเก็บสมบัติเราเสื้อผ้าของใช้อะไรพวกเราเราลงทุนเป็นเงินไปกี่บาทนะเยอะแยะ สุดท้ายมันก็สูญมลายหายไปกับเรื่องอะไรเรื่องพายุ เรื่องฝนเรื่องน้ำป่าอย่างเงี้ย นะครับ อะไรที่มันไม่เกิดมันก็เกิดให้เราเห็นไงอย่างโคลนถล่มแม่สายอย่างเงี้ย จริงๆอ่ะนะ ตลาดสายลมหรือแม่สายเนี่ยมันไม่ได้ นะระบบป้องกันของประเทศเราก็โอเคแล้วแต่เชื่อไหมว่า ตอนนี้เวลาน้ำมันมาจากต่างมันมาจากพม่าไง มันไม่ได้มาจากเราอ่ะ พอมันมาบางทีมันปล่อยมาทีไม่รู้ว่ามันปล่อยกันยังไงอ่ะ โอ้โหมาทีมันเอาอะไรมาด้วยเอาโคลน นะมันผ่านภูเขาผ่านถ้ามันฝนตกหนักอยู่ฝั่งพม่าเนี่ยแน่นอนอ่ะ นะครับมันก็ไหลเข้ามาตามแม่น้ำสายอ่ะแม่สายอ่ะ ตลาดสายลมตลาดอะไรที่มันเป็นตลาด ติดกับลำน้ำอ่ะ ท่วม เลี่ยงไม่ได้หรอกครับ เพราะอะไร นอกจากว่าเราจะต้องทำคลองขึ้นมานะวิธีคิดผมนะเบี่ยงเบนน้ำมันออกไปสู่ที่อื่นไปก่อนอย่าให้มันมาเข้าตัวเมือง อาจจะขุดหรืออาจจะทำบล็อกน้ำไว้เวลาฝนตกแรงๆให้มันเบี่ยงเบนไปที่อื่นซะ นะอาจจะป้องกันได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะ ยังปล่อยอยู่เมื่อไหร่ฝนตกมันก็ท่วมเพราะอะไรมันมาจากกลางมันมาจากพม่ามันไม่ใช่มาจากเมืองไทย นะครับเราต้องเบี่ยงเบนสายน้ำมันออกไปอาจจะขุดคลองเพิ่มขุดลอกออกมาแล้วให้มันไปทางที่มันไม่ต้องเข้าเมืองอ่ะ นะนั่นคือวิธีแก้ที่มันน่าจะดีขึ้นหรืออาจจะก่อกำแพงสูงขึ้นมาหน่อย ถูกไหม ก่อกำแพงสูงขึ้นเวลาหน้าฝนก็ นะครับเราก็ต้องให้น้ำมันไปบังคับทิศทางน้ำให้มันไปออกจากอย่าให้มันเข้าเมืองไม่งั้นท่วมตลอดอะเชื่อผมเถอะ เพราะเรา control ไม่ได้ไงระบบที่อะไรที่มัน control ไม่ได้นะมันมาจากที่แหล่งอื่นเนี่ย รับรองแน่นอนอะ ท่วมแน่ แล้วก็เจอบ่อยๆซ้ำๆซากๆนะครับโอเควันนี้มาดูหลวงพ่อ ครูบานี่กัน นะ ครูบาชัยยะ นะวงศาอันนี้เป็นพระนะ เป็นพระที่ว่า นะครับอยู่อำเภอลี้จังหวัดลำพูนนี่มันต่างจังหวัดนะอยู่ที่ลำพูนเลยนะเห็นไหม วัดพระพุทธบาท ห้วยต้ม นะครับเนี่ยผมก็เพิ่งเจอ ผมก็เพิ่งเห็นแต่ว่าผมดูแล้วมัน ไปดูประวัติผมเห็นอะไรผมชอบตรงไหนมาเนี่ยเพื่อนดูดิดูยันดิ ดูยัน นะมันเป็นเหมือนพวกอักษรมอญอักษรอะไรเงี้ยเพื่อนดูยันดิ เนี่ยคือความคลาสสิกของเหรียญเก่าๆเหรียญแบบ ต่างจังหวัดหรือเหรียญที่มันเป็นพระท้องถิ่นเนี่ย เพื่อนดูยันดิผมดูไม่อ่านไม่เป็นหรอกแต่ดูแบบ มันคงเป็นอักขระที่แบบว่า นะ ใส่ลงไปเต็มที่อ่ะ ดูแล้วน่าจะเป็นมอญนะเป็นภาษามอญภาษาพม่าอะไรเงี้ย เหมือนภาษาพม่าหรือภาษามอญอะไรเงี้ย นะเห็นไหมเห็นไหมอันนี้ในวาระ82 ปีคืออย่างที่ผมเรียนให้เพื่อนๆทราบแล้วว่า นะเหรียญรุ่นนี้เนี่ยมันมีเกจิ ดังๆก็คือหลวงพ่อ ครูบาอินนะครูบา อะไรอ่ะ ครูบาอะไรนะชื่อท่านน่ะ นะครับเดี๋ยวเพื่อนก็ไปหาข้อมูลแล้วกันนะผมดูแล้วมันคลาสสิกดี คลาสสิกตรงยันเขาบอกว่าเหรียญรุ่นนี้เนี่ยนะพุทธคุณก็ไม่เบานะครับเอาไปทำน้ำมนต์ได้นะไปแช่ทำน้ำมนต์ได้ นะ เพื่อนๆก็จำไว้ถ้าเจอก็เก็บถ้าเจอก็เก็บนะแล้วเลข9ด้วยนะเป็นอะไรที่เป็นมงคล นะครับ นะเจอก็เก็บนี่ไม่เบาไม่เบาผมถือว่า คนปลุกเสกหรือเกจิที่ปลุกเสกก็ถือว่าครูบาดวงดีผมจำได้ละนะครูบาอินครูบาคือถ้าเป็นทางเหนือก็จะเรียกครูบาครูบาก็คือ หลวงพ่อนั่นแหละถ้าเป็นทางภาคกลางก็เรียกหลวงพ่อนะครับก็ฝากไว้เจอก็เก็บดีเหรียญรุ่นนี้ดี พอดีเจออะไรก็อะไรที่มันดี นะที่บางทีเพื่อนๆไม่ได้มาทำไม่มีใครเขาทำ คลิปกันไม่ทำรีวิวกันบางทีไปเจอแล้วเสียดายของราคาไม่แพงนะแต่ว่าถ้าเอาพุทธคุณก็ นะครับถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้ นะ เผื่อไปเจอเพื่อนๆเปิดเข้ามาดูแล้วเห็นคลิปพระบ้านผมอย่างนี้ก็เก็บได้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับสวัสดีครับ